I will rip that mask from your face. Shadow retreat!
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมที่เข้ามาดู ตอนนี้ก็อยู่กับผม CAKE CH เช่นเดิมนะครับผม วันนี้นะครับผมผมก็ได้จับคิวเลนนะครับผมมาไต่ rank นะครับผม ตัว rank มันก็เพิ่งจะ re-rank มานะครับผมตอนนี้ก็ดันขึ้น Commander แล้วนะครับผม มาดูกันว่าเกมนี้เราจะร่วงหรือจะรุ่งนะครับผมมีอยู่สองอย่างไม่ตกก็ขึ้น โอเค ตอนนี้เราก็เข้า buff blue ก่อนนะครับผม
Sacrifice is
โอเค ได้ buff blue แล้วครับผม มาลอส อ่า เวทแดงนะ อ่า โดนปิดแล้วครับผม ว่าไงเพื่อน มันน่ามันน่าจะยังไม่เห็นมาลอสนะ ผมว่า โอเค น่าจะได้ buff แดงนะ มาลอส เดี๋ยวรับกลางให้เพื่อนก่อนครับผม เราเลี้ยวกับนาคอสน่าจะมารับ wave กลางนะครับผม เราต้องรีบเคลียร์ครับผมจังหวะนี้ โอเค เราเข้าแดงต่อครับผม เราจบ buff แดงเราต้องปิดคิวโจ๊กเกอร์ได้นะครับผม เพราะว่านาคอสเขาน่าจะเติมบนนะ ค่อยๆไปครับผม ขอ buff red ก่อนนะแป๊บนึงเพื่อน โอเค โจ๊กเกอร์ไม่รู้จะได้ปะนะ โอเค first blood ครับผม เป็นฝั่งเขานะที่ได้ first blood โจ๊กเกอร์ผมว่าเขาน่าจะรู้นะว่าผมมานะ เดี๋ยวผมออกไปเลยดีกว่า โอเคครับผม อ่า Abyssal Dragon จะเกิดอีกเจ็ดวิครับผม เดี๋ยวเราจะเปิด Dark Slayer นะ อ่า Abyssal Dragon น่าจะยังไม่ถูกเปิดนะครับผม โอเค นาคอสอยู่นู่นนะ โอเค งั้นเรารีบออก Dark ครับผม โอเคครับผม จังหวะนี้เราก็ไปรับ wave กลางแล้วก็ไปเติมบนช่วยเพื่อนนะครับผม แต่เหมือนลิกเตอร์เขาจะลงมาดักเรานะ เมื่อกี้เห็นลิกเตอร์เดินมานะ โอเค มาถึงนี่ไวจังวะ ผมนึกว่ามันอยู่พุ่มนู้นนะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย นาคอสเติมด้วย เฮ้ย มาหลอด เมื่อกี้ผมพลาดนะครับผมเมื่อกี้ มันมาดักกลางเลยว่ะไอลิกเตอร์ ผมนึกว่ามันจะไปดักไอ้พุ่มหน้า Abyssal Dragon อะ เฮ้ยเกือบตายนะน่ะ เฮ้ย โอเคได้รองเท้าแล้วครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องพึ่งของสักหนึ่งชิ้นกันนะครับผม อ่ารอคีมาก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะได้เกาหลังแรงๆนะ ตอนนี้ก็เกาได้อยู่นะ แต่ว่ามันจะคอมโบเดียวจะไม่ตายนะครับผม ค่อยๆฟาร์มไปก่อนครับผม เดี๋ยวเรามีของเดี๋ยวเราค่อยห้าวนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมค่อยๆเล่นไปก่อนครับ อ่าฮะ ระวังลิกเตอร์นะเพื่อน นั่นไง โอ้โห เยอะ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  เล่นบนได้ป่ะเพื่อน ไม่ได้ครับวะ โอเคครับทุกคน เคลียร์คลิปไปก่อนครับ ทีมนู้นเขาก็แบบ เซฟมากเลยนะ จังหวะนี้เราก็เปิด Abyssal Dragon นะ ผมว่า fight แน่ๆครับ เป็นฝ่ายนาคอสนะที่ได้ โอเค เราเสียครับผม โอเค เดี๋ยวหาจังหวะเข้านะ โอเค ได้หนึ่งตัว เฮ้ย ไม่ได้นาคอสว่ะ โอเค ได้อยู่ครับผม เดี๋ยวเข้าบาฟ้าต่อนะ เอ้ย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  ยังไม่กลับบ้าน อันไง เรียบร้อย มันห้าวดีจริงๆเลยนะคอสตัวนี้เนี่ย หิวเป็นเหตุสังเกตได้ครับผม จังหวะเลือดน้อยก็ควรกลับบ้านนะครับผม ไม่ควรเล่นต่อนะ ถ้าคิดว่าจังหวะแบบ ฝ่ายตรงข้ามแบบเลือดแบบน้อยจริงๆก็ค่อยเข้านะ เมื่อกี้คือแบบ ก็ดีแล้วครับผม <laughs> อุ้ย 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 อื้อหือ เกือบเดทครับทุกคน <laughs> เกือบกลับบ่อ โอ้โห เมื่อกี้ลิเลน่ามาช่วยทันนะ ไม่งั้นผมว่าน่าจะได้กลับบ่อแล้วแหละ แม่งลิกเตอร์ใส่สุดเลยว่ะเมื่อกี้
The darkness is pleased.
โจ๊กเกอร์นี่ผมว่าเอายากนะผมว่า เดี๋ยวมาดัก mage ดัก carry ดีกว่าครับผมไปตบ mage ตบ carry ดีกว่า โจ๊กเกอร์ปล่อยมันไว้ดีกว่าผมว่า เรามาเติมบนดีกว่านะ ลิกเตอร์ว่าไงลิกเตอร์ ไม่ได้ครับทุกคน นาคอสมันคอยนาคอส โอ้โห ได้ปะเพื่อน โอเคน่าจะได้ตัวหนึ่งนะ ชึบชึบชึบอือหือเหลี่ยมมาเหลี่ยมมา แกทำแบบ <laughs> เสียจังหวะมากเลยนะผมว่า ปึ๊บ มันจะเอาเราให้ได้เหรอวะไอ้ลิกเตอร์เนี่ย มันเสียจังหวะมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย คือแบบผมพลาดท่าแบบกับไอ้ skill แฝงแบบนี้แบบเยอะมากนะครับทุกคน เห็นเลือดมันน้อยๆแบบในป้อมเนี่ย เข้าไปป้อมปุ๊บมันก็กดแข็งแล้วทีนี้ก็โอ้โหไม่อยากจะพูดโดนป้อมยิงตาย เมื่อกี้เมื่อกี้นี่มันอยู่แบบ อ่ามันอยู่หน้าป้อมนะมันยังไม่อยู่ลึกนะบางตัวนี่แบบมันอยู่ลึกเลยที่จะไปล้วงมันอะ ผมว่าโจ๊กเกอร์นี่ต้องเอาแล้วมั้งนี่ โอเค skill สองละ skill สองละมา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  ทาจิเข้า สวย โอเคโอ โอเคครับผมได้ป้อมแล้วนะ จังหวะนี้ นาคอส เกาลิกเตอร์ก่อนแล้วก็ได้ โอเคครับทุกคน นาคอสไปแล้วนะไม่เห็นละ เดี๋ยวผมดักเมจนะครับทุกคน โอเคมาละ เอ้ยทำไมมันรู้วะ โอเคได้ป้อมครับทุกคน ได้ป้อมกลางก็ถือว่าคุ้มนะ อ่า Abyssal Dragon ครับผม อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันสามนะ ผมก็ยังงงๆกับแผ่นนี้นะครับทุกคนเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม มันจะมันน่าจะมีสามเวอร์ชันนะ Abyssal Dragon แล้วก็ Dark Slayer นะ เกือบแห้งครับผม ค่อยๆค่อยๆไปนะค่อยๆไปก่อน สกอร์เราตอนนี้ก็ไม่ได้แย่ครับผม สามศูนย์นะ โอเคนาคอสจบล่างนะโอ้โหสามตัวแล้วว่ะ น่าจะไม่รอด โอเค เดี๋ยวเราต้องไปเติมเพื่อนนะครับผม อ่าดูว่าจังหวะนี้เขาจะเข้าป้อมปะ มาเยอะๆหน่อย <laughs> ไปท้าเขาอีก โอเคออสล็อตไป
Retreat!
ผมเพราะว่าผมรอแบบจังหวะแบบนี้นะครับผม คือให้ฝั่งตรงข้ามคิดว่ามันแบบไม่มีคนมาเคลียร์ทีนี้เขาก็จะมาดันป้อมนะ แล้วเราก็ไปดักตบ หายแล้ววะ หายหมดแมปเลยอะไปไหนหมดนะ เห็นแต่โจ๊กเกอร์ โอเค ลิกเตอร์อยู่นู้นนะ ไม่กล้าเดินมั่วนะครับผม ไม่เห็นลิกเตอร์นี่กลัว กลัวแตกเหมือนกันนะ น่าจะรอดละลิกเตอร์ โอเค ฟิกเกอร์ไปเอาเลย
Shadow retreat!
อยู่นี่นี่เอง อยู่นี่นี่เอง ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มอยู่นี่นี่เอง
Shadow form! I will rip
ไอ้หนุ่มอยู่นี่นี่เอง ล่อล่อเมื่อกี้ผมเห็นแท็บนะ ไอ้แท็บเอลสูอะแต่ว่าผมไม่ ผมไม่ไปยืนเหยียบนะ มันเห็นผมนะเมื่อกี้เนี่ย มันจะคิดแบบ เออ ให้แบบ มันเป็นแผนนะครับ อืม มันแบบ เฮ้ย คิวเลนอยู่นู่นว่ะ ก็แบบ แล้วทีนี้ผมก็อันติแล้วก็ไปข้างหลังมันนะ เดี๋ยวมันก็งง เฮ้ย มาได้ไงวะ เมื่อกี้ยังอยู่นู่นอยู่เลย <laughs>
The darkness is
เดี๋ยวรอพี่ก่อนไอ้หนุ่มใจเย็นๆครับผม โอ้ มันเล่นกันเลยวะ เฮ้ย นาคอส เสร็จ เอาเจอเกอร์ก่อนละกัน
Pay for the revival of my people.
นาคอส
An enemy has been defeated.
โอเค ภูมิหน้านี้แน่ๆครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะ
An ally has been defeated.
จุก จุก มันจุกรอครับทุกคน
Enemy has been
มันจุกรอครับทุกคน จุกยังไงก็ไม่รอดละ
An ally has been defeated.
เฮ้ย เดี๋ยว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  ทีมผมหายไปไหนหมดแล้วสามคนเนี่ย <laughs> โฟกัสกับนาคอสไม่ได้ดูทีมเลยเมื่อกี้เนี่ย
A tower.
Shadow retreat!
ไปตายกันตรงไหนอ่ะเพื่อน
Sacrifice is necessary for
มาครับทุกคน มาเปิด Abyssal Dragon กันต่อครับ อ๋อ ตัวนี้น่าจะเวลสามนะ ที่เราเอาเมื่อกี้น่าจะเป็นเวลสองนะครับทุกคน เวอร์ชันสองนะ เฮ้ย Holy Dragon
Darkness conceals.
ทีนี้มันก็น่าจะหายไปออกไปจากแมปนะครับผมไม่รู้ว่ากี่นาทีนะ จังหวะนี้เราก็มาดักคนต่อนะครับผม เดี๋ยวขอดูแมปก่อนครับ ขอหยุดดูแมปก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่ง อ่านาคอสอยู่ล่างนะ เดี๋ยวไปเอา buff red ก่อนนะครับผม นาคอสยังไม่กลับเหรอเพื่อน
The darkness is pleased.
ผมว่าเยอะแน่ๆเลย ป่า dark อ่ะ เฮ้ยเคลลี่กับเมียดระวังนะฮันนะนั่นไงนั่นไง ขอเก้าหลังหน่อยนะจ๊ะนาคอสนาคอสครับ โอเคลิกเตอร์น่าจะไม่ได้นะ ถอยก่อน
Legendary!
โอเคทาจิก็ได้ไอ้โจ๊กเกอร์นะ
Your team has destroyed a tower.
Shadow retreat!
อือหือ แมนตีถอยเมื่อกี้นี้เรียบร้อยบอกเลย <laughs> โอเคทุกครับทุกคนมาเปิด Dark Slayer กันเลย น่าจะได้นะ คลิปเราน่าจะดันสูงนะครับทุกคน
I will rip that mask from your face and show
โอเคทาจิโซนให้หน่อยนะเพื่อน
the ugliness of their lord.
โอเครีบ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 โอเคเรียบร้อยครับผม
Darkness.
Dark Slayer ปล่อยกลางนะ ปล่อยกลางนะครับทุกคน
Ultimate.
เฮ้ยลิกเตอร์มันปิดหลังครับเพื่อน
An enemy has been defeated.
เฮ้ย นาคอสแยกดันวะ ต้องกันสักตั้งแล้วนาคอสเพื่อน
Your tower has been destroyed.
ชึบ ชึบ ชึบอือหือ ไม่ได้วะผมพลาดวะจังหวะนี้
An enemy has been
โอเคจบน่าจะจบ หรือเปล่าจบได้ปะ
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยไวโอกลับบ้านครับทุกคนน่าจะจบไม่ได้นะ เมื่อกี้ผมพลาดครับทุกคนนาคอสมาตัดตัดเวฟนะ โป๊กโอ้ยไม่ตาย นิดเดียวเองเพื่อน ไฟนี้น่าจะรู้ชะตานะทีนี้ โอเค เกมจะพลิกหรือว่าเราจะชนะนะครับผม เข้ามาดูที่ไฟนี้นะ
Shadow retreat!
ไฟชี้โชคชะตา โอเคผมว่าไปหาเพื่อนดีกว่าครับทุกคน
Necessary for reform.
น่าจะจบแล้วนะ เห็นลิเลน่าตีป้อมเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย ยังไง โอเคจบแล้วแหละ ขอเอาคนก่อนหน่อยละกัน ขอเอาคนหน่อยละกัน <laughs> ก็เกมนี้ก็ถือว่า พอได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ก็พอเล่นได้ครับผม บางเกมก็ชักจะเล่นไม่ออกเหมือนกันนะ ตั้งแต่รีแรงมาเนี่ย แบบ งงงงอยู่กับแมปใหม่นะครับทุกคน ค่อยๆปรับตัวกันนะครับ โอเค
You will be the catalyst that revives my brethren.
โคตรเท่ครับผม skin นี้ โอเคครับผม เดี๋ยวขอดูพลังโจมตีหน่อยแล้วกัน ไปครับผมคนหนึ่งไลค์นะ เอาไปเอาไปได้เลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครที่ดูจนจบผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผม